ตุลาคมนี้ไปเที่ยวไหนดี มาดู ห้า พิกัดประเทศในเอเชียที่แนะนำให้ไปเดือนตุลาคมกันค่ะ มาชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมของทุกปี อากาศเริ่มหนาวเย็น ใบไม้จะเริ่มเปลี่ยนสี และมาชมนาขั้นบันไดที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามในช่วงเดือนตุลาคมที่เมืองซาปาอากาศดีมาก นอกจากได้สัมผัสอากาศเย็นๆแล้ว ยังได้ชมวิวนาขั้นบันไดสีเหลืองทอง สาม ชมความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่จางเจียเจี้ยประเทศจีน ในช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง อากาศจะเริ่มเย็นลง และเริ่มมีใบไม้เปลี่ยนสี เราจะเริ่มเห็นสีแดงหรือสีน้ำตาลสอดแทรกตามต้นไม้ท่ามกลางหมอกจางๆ สี่ ไปท่องแดนสวรรค์อันสวยงามที่จิ๋วจ้ายโกวประเทศจีน ในเดือนตุลาคมจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการไปเที่ยว เพราะนอกจากอากาศจะเย็นสบายแล้ว ต้นไม้นับหมื่นต้นทั้งภูเขายังเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีส้ม และสีแดง ตัดสะท้อนน้ำในทะเลสาบสีมรกตที่ใสราวกับกระจก สวยงามน่าประทับใจมาก ห้า ไปเที่ยวทะเลเล่นเซิร์ฟที่บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย โดยในเดือนตุลาคม ตรงกับช่วงปลายฤดูร้อนของบาหลี ดังนั้นที่นี่ก็จะบรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไป